เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Seven Knights 2 นั่นเองนะครับผมเปิดหัวมาด้วยน้องโลลิยอนฮีอันแสนน่ารักนะครับโอ้โหอยากได้เอามาครอบครองซะเหลือเกินเสียดายอยู่ในเกมนะถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยขโมยกลับบ้านไปแล้วนะครับผมน่ารักขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเอาน้องยอนฮีออกมาแบบว่าล่อตาล่อใจน้องจูจูหน่อยดูสายตาสิครับผมจูจูออกมาเถอะจูจูออกมาเถอะ มันต้องมาแล้วแหละวันนี้มันต้องมานะฮะ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกันและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผม add ไปเลยที่ LINE @powerpay หรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโดยแพ็กเกจนะฮะใหญ่สุดเลยนะครับผมเพื่อนๆดูเลยฮะ 3,200 บาทลดเหลือเพียงแค่ 2,475 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมโอ้โหลดเยอะมากลดเกือบพันเลยทีเดียวนะฮะใครอยากจัดแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้ สั่งซื้อได้เลยนะครับผมแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มน้องจูจูกันดีกว่าท่านผู้ชม1ตู้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ล้างกันเลย1ตู้ สำหรับน้องจูจูผมได้ทำการแอบสุ่มไปแล้วนะครับผม30ป้ายแต่ว่าแม่งก็ ไม่มีวี่แววที่แบบว่าจะออกเลยนะครับผมก็เลยแบบเอามาเปิดพร้อมคนดูดีกว่า นี่นะครับผม ตอนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเนี่ยรีบเล่นเลยเพราะว่า กิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรม แจกแม่ทัพนะครับผมแล้วก็สุ่มนะฮะไม่ใช่แจกแม่ทัพสุ่มอัศวินนะครับผมเป็นป้ายสุ่มอัศวินแบบ10ครั้งเนาะได้มาทั้งหมดเนี่ย10ใบด้วยกันนะฮะสุ่มทั้งหมดก็คือ100ป้ายกันเลยทีเดียวแล้วก็เพื่อนๆก็ดองเพชรอีกประมาณ 4,400 นะเพื่อนๆก็สามารถล้างตู้ได้เลย1ตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆในกิจกรรมที่ทางทีมงานได้จัดขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากได้อะไรเงี้ยนะครับผมตัวดีๆราคา แบบว่าประหยัดประหยัดเนาะก็สามารถไปเติมกับ Powerpay ได้อีก 4,400 เพื่อนๆก็สามารถล้างได้เลย1ตู้นะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเราไปทำการสุ่มพร้อมกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปครับผมโลที่1เลน่าจูจู ปั๊บ มาแล้วฮะ มาแล้ว ปั๊บ โอ้โหแสงมันทองอย่างเดียวเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะคือแบบว่าไม่มีแดงระยิบยับเหมือนคนอื่นเลยอะ ไม่เป็นไรครับผม สุ่มไปเลย ไปฮะ ตัวอะไรเอ่ยสีทองตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ตัวอะไรครับ ตัวอะไรนี่โอ้โห เซเลน่านะครับผมแต่ไม่ใช่จูจู เซเลน่าเฉยๆครับท่านผู้ชมโอ้โห ไม่เป็นไรฮะก็ยังดีกว่าไม่ได้ตัวนี้ยังไม่มีด้วยเซเลน่าเมื่อกี้นะครับผมกดข้ามไปเลยนะครับผม โอ้โหได้มาตัวเดียวด้วยนะ อ๋อมีแล้วนี่หว่าเดี๋ยวไปโลที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์เสียงเกมสักหน่อยดีกว่ามันไม่ตื่นเต้วไม่ตื่นเต้วนะครับผม แบบว่ามันไม่ลุ้นอะไรเงี้ย สีทองอีกแล้วอ่ะ สงสัยต้องได้ล้างนะครับผมเนี่ย โอ้โหน้องเรนน้องเรน อ้าวลูดี้ ลูดี้แสงหลุดออกมาสักตัวก็ดีนะครับท่านผู้ชม ไปรัวๆดีกว่า อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมออกแล้วเรากด skip ไปเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรอนาน มาฮะ ปรับไปหนึ่งทีมาหรือเปล่าสีแดงสีแดงสีแดงโอ้โห ทำไมดวงเรามันเกลือขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห นีโอครับผม นีโอเดโรน ออกกี่ตัวเอ่ยสีทอง เศษได้มาเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับผมเผื่อแบบว่าไปหลอมแล้วก็มันจะได้แบบ เศษตัวแดงเอามาอัพนะครับผมเนาะ โอ้โห เกลือจริงๆเลยทีเดียว มา ปั๊บโอ้โห
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไปฮะรัวๆครับผม รัวๆ โอ้โหลูกกี้ ไอรีนครับผมโอเคโอเค ไอรีนตัวโอ้ยเซอินตัวทองมา3ตัวเลยนะครับผมถือว่าโอเคถือว่าโอเคตัวที่4โอ้โหเชมารัวๆครับผม โอ้ยลูกแก้วทองมาโอ้5ตัวท่านผู้ชม รอบนี้คือ มันก็ถือว่าดีแต่มันก็ดีไม่สุดนะครับผมโอ้โห ลูกแก้วทองออกมา5เม็ดครับผม ดอกนี้ ปั๊บไปหนึ่งที โอ้โห มีทรงจะได้ล้างตู้อ่ะมีทรงอยู่ว่าอะไรจะว่าเราจะได้ล้างตู้นะท่านผู้ชม โอ้ โอ้เฮนรี่มารัวๆตัวอะไรเอ่ยวินดิโก้ครับผม แม่มาฮะใกล้แล้วครับผมใกล้จะการันตีแล้วนะครับ ไป ปุ๊บแดงไหมโอ้โห ดวงไม่ดีดวงไม่มากันเลยทีเดียว ทำไมคนอื่นเขาดวงดีกันเอาดวงดีกันเอา ของเรานี่ น้ำเงินล้วนๆกันเลยทีเดียว โอ้โหไม่มีเลยครับผม โอ้โหวันเดอร์เย็ดเควันเดอร์สีทองอ่ะเสียดายถ้ามันเป็นสีแบบ สีแดงมันจะ work มากเลยนะครับผมอยากได้เหมือนกันนะ ทองอีกโอ้โห เจ้าเก่าเจ้าเดิมวินิโก้ โอ้โหเฮนรี่มาอีกแล้วครับผมหนึ่งตัว ตัวอะไรเอ่ยโอ้โหโคเซต แม่เดี๋ยวตู้หน้าเดี๋ยวเราจัดโคเซตกันดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวตู้นี้เราเอาน้องจูจูก่อนนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ที่แบบเกมมันเปิดมาผมแบบอยากได้น้องโคเซตมากแต่ผมไม่ได้นะครับผมไปได้น้องยอนฮีมานะฮะ โอ้โหลูกแก้วทอง มาครับผม ใกล้ล้างตู้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวอะไรเอ่ยโอ้โหเมลิซ่าครับผม เฉิงเฉิง ลุกกี้ เคส เคสมาอีกหนึ่ง โอ้โหทีออน ทีออนฮะทีออน ทีออนที่ไม่ใช่นีออน ตัวอะไรเอ่ยปั๊บโอ้โห โอ้โหแคทเปอร์ครับผม ผีน้อยแคทเปอร์ก็มาว่ะ ตัวอะไรเอ่ยโหน้องโคเซตมาอีกหนึ่ง มาครับลองสุดท้าย ก่อนที่จะไปการันตีกันนะครับผม โอ้โหมันก็ยังเป็นส้มอยู่นะฮะ มันต้องให้การันตีจริงๆว่ะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรเขาเรียกว่า กดแบบว่ากดล้างซวยกดล้างซวยเดี๋ยวพอการันตีปุ๊บออกเลยนะฮะจู่ๆ ลุกกี้อีกแล้ว เฉิงเฉิงโอ้โห ก่อนจะไปสุ่มตู้สุดท้ายฮะ ขอคนละ1ไลค์ครับท่านผู้ชม จัดมาน้องจูจู ปั๊บ โอ้ยอันนี้การันตียังอะ ทำไมมันไม่แดงอะ การันตียัง การันตีหรือยัง ปั๊บ อย่าบอกนะว่าต้องกด1อีกครั้งหนึ่งอะ ตัวอะไรเอ่ย น้องเชครับผม แคลร์ เมลิซ่า อเดล โอ้โหเซเลน่า มันต้องให้กดจนหยดสุดท้ายจริงๆว่ะเพื่อนๆ ขอคนละ1ไลค์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่า น้องจูจูจะออกหรือเปล่าใบนี้นะครับผมการันตีนะฮะล้างตู้นะครับผม และสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสามารถไปจัดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะกับเพจ Powerpay นั่นเองเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะฮะ แพ็คใหญ่สุด 3,200 เหลือเพียง 2,400 นะครับผม 1,620 เนี่ยเหลือเพียง 1,260 เท่านั้นอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผม มา ดอกสุดท้าย ยังไงยังไง มาครับผม โอ้ยแสงมันช่างแยงตาซะเหลือเกิน มาครับผม อะไรเอ่ย
As strong as an army?
ยอดนักธนู ยอดเฮ้ยน้องจูจูมันนักธนูเหรอวะไม่ใช่นี่ใครอะ
Be able to take even a step.
ใครเนี่ยแคลร์เหรอ
Amateurs.
โอ้โห แคลร์
แหมมันจังหอมฉุย
ก็ยังโอเคนะก็ยังได้แคลร์อยู่ก็ถือว่ามันก็ถือว่าไม่เกลือเนาะแต่ว่าโอ้โหอยากได้น้องจูจูอ่ะคือแบบว่าโอ้โหเอาน้องโอ้โหเสียดายว่ะแปลว่าน้องแคลร์นี่ชอบโลลิ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับผมในที่สุดเราก็ได้มาครอบครองแล้วนะฮะสำหรับน้องแคร์นั่นเองโอ้โหตัวนี้เรายังไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมตอนนี้ในทีมของผมนะครับผมก็มีเซอินนะครับผมแล้วก็ยอนฮีสไปเดลโลนนะฮะไอรีนตัวนี้เป็นไอรีนอมตะนะครับผมแล้วก็ไอรีนฟอร์ดิน่านะครับผมแล้วก็มีทางด้านของ คารินนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็คือลาเชลตัวนี้เป็นตัวแจกนะครับผมแล้วก็ที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ครับผม แครนะฮะตัวนี้นี่เป็นตัว damage ที่รุนแรงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะปั้นยาวๆแล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องเอาทางด้านของเดลโลนออกนะครับผมเนาะแล้วก็สไปซ์เนี่ยจะเป็นต้องใช้นะครับเซอินเนี่ยถ้าเกิดว่า PVP ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะแต่ว่าใช้ไปยาวๆก่อนเพราะว่าแบบชอบอะไรเงี้ยนะครับผมส่วนน้องยอนฮีเนี่ยยังไงก็ไม่เอาออกนะครับเพราะว่าน้องรักอันนี้ลูกรักของผมเลยนะครับผมอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยกันละกันนะครับและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมก็สามารถไปจัดกับเพจ Powerpay ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม